สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีอยู่เกาะนะคะ
พอจะยอมน้ำตาลพอจะหยิบกระปุกน้ำตาลกลายเป็นว่า
โอ้ เช้านี้นะคะทุกคน
เหลือเป็นกระปุกเกลือ
ฝนตกนะคะที่โคกหนองนานะแต่ตกลินๆนะทุกคน
ใส่ เจียว ไข่เจียวกินเป็นไงครับ เข้ม เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาล เรามองผิด เรามองผิดว่ามันคือ
ลูกไปไหน
น้ำตาลจริงๆแล้วมันคือเป็นกระปุกเกลือ มันก็เลยทำให้ไข่เจียวที่เราตั้งใจจะกินโดยเฉพาะบางทีรีบแล้วนะเป็นช่วง
โอ้
5 นาทีสุดท้ายจากนั้น
วันนี้นะคะสอง
กำลังจะออกจะไปทำงาน
หนึ่งหนุ่มนะคะกับหนึ่งสาว
ไข่เจียว
มีอะไรกัน
ก็เป็นยังไงฮะรสชาติ เค็มนะครับ กินไม่ได้
แม่ดาก็ว่าอยู่ว่าทำไม
เพราะว่าอะไรฮะ
ฮะ
อันย่าชีทำไมไม่เหมือนย่าชี
เราไม่ค่อยได้เข้าไปในครัวเนาะ นะครับ
ลืมว่าแม่พีมา
นานๆทีเราจะเข้าครัวทีนะอันนี้คือเปรียบเทียบสมมติเรื่องง่ายๆว่านะขนาด
ฝนก็ตก
นะคือถ้า เราคิดว่านะเรามั่นใจนะฮะบางครั้งเนี่ยนะสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าก็ไม่ใช่อย่างที่
นี่นะโอ้
เราคิดหรือว่าสายตาเรามองก็ได้
ว่างเปล่าไปเลยนะทุกคน เนาะ
ต่อให้บางคนก็แล้วแต่เนี่ยนะต่อให้มีความคุ้นเคยมีความคุ้นชินอยู่ในตัวเอง
เห็นแล้วก็ใจหายเหมือนกันนะทุกคนเนาะ
อันนี้เราต้องยกตัวอย่าง
ใจหายเหมือนกันเนาะก็
คนที่อยู่หน้าบ้าน ข้างบ้านเขียนแล้วก็
ขนาด แม่พีนะคะก็นานๆมาทีนะคะก็ ยังรู้สึกใจหายนะเพราะว่าถ้าวันไหนที่เรามาเนี่ยเราก็จะได้
มีวันหนึ่ง แล้วแม่ดาเนี่ยขนาดคนที่
เนี่ย อยู่ตรงนี้ประจำอยู่แล้วเนาะก็จะมีน้องตองนะคะมี
เข้า วันนั้นเนี่ยแม่ดาก็เปิดกระปุก
ลุงหว่างนะคะเนาะ
เพื่อจะ
บ้านใกล้เรือนเคียงของเรานะคะ
แต่กลายเป็นว่ามันไม่ใช่น้ำตาลนะ เกลือนะครับทั้งที่แม่ดา
ตอนเย็นมานะคะถ้าน้องพลอยมานะคะก็จะมาเล่นนะคะตรงนี้ก็มาเล่นกับน้องตองนะคะก็มีเพื่อนกันน้องตองก็ไปเล่นบ้านเรานะคะเนาะก็
บางครั้งเนี่ย
โอ้ ก็อย่างว่าล่ะคะเนาะก็เป็นธรรมดานะคะ ของ คนเราเนาะก็มีภาระหน้าที่ของแต่ละคนนะคะอาจจะ ต้องมีความจำเป็นนะคะก็อย่างลุงหว่างก็ต้องไปดูแลนะคะคุณยายด้วยนะยายกองด้วยนะคะเพราะว่าต่างคนต่างก็ได้ครอบครัวนะคะคนอยู่ใกล้ก็คือลุงหว่างนะคะใกล้สุดนะคะบรรดาลูกชายลูกๆของลุงหว่างนะคะ ลูกไม่ใช่ลูกๆของยายกองนะทุกคนก็มีแต่ลุงหว่างนะที่อยู่ใกล้นะคะก็
เพื่อน
แกก็อยากจะกลับไปดูแลนะคะสวนด้วยอะไรด้วยประมาณนี้เพราะว่าไม่มีใครดูแลนะคะลูกสาวแกก็ไปทำงานนะคะ
ห้องเช่า
ลูกชายแกก็ ไปทำงานเหมือนกันนะคะก็
จะมีเครื่องไฟฟ้า
เป็นห่วงทางบ้านนะคะ
คือ
ก็ขอให้ลุงหว่างนะคะ ก็
ไฟฟ้า
พบแต่สิ่งดีๆเนาะในชีวิตนะคะ
คนที่ไปทำงานกรุงเทพ
แล้วก็ขอให้น้องตองนะคะ นี่นะคะ อันนี้โอ้ต้นนี้จนโตแล้วเป็นลูกแล้วได้นี่ มะละกอหว่างเป็นลูกแล้วนี่เป็นดอกแล้วนี่ โอ้ นะ อ๋อ เดี๋ยวค่อยบอ
แม่พีเป็นไงถึงกับตะลึงไหม
อะไรจะขนาดนี้
แม่พีมาถึงกับตะลึงเลยนะคะ
ฮะ โอ้ย คือโพดพ่อมะม่วงมักแตงแท้ บ้า โหย เรามานะเราจะลืมไปเลยว่าแม่ดามะละกอแม่ดาดกมาก
แม่พีไม่ได้มานานจนตะลึงถึงกับ อะไรจะดุขนาดนี้
โอ้ นานมากเลยนะหลายเดือนเลยนะไม่ได้มาตั้งแต่ไม่ใช่ตั้งแต่ นู่นแหละที่มาครั้งหนึ่งมาทำอะไรนะ ตอนที่มากับเอสเบนล่ะวันนั้นน่ะมาครั้งนั้นเราก็
ก็นานเหมือนกันเนาะแม่พี
นานหลายเดือนแล้วนี่นะคะโอ้มาแล้วรอบนี้ดูมะละกอป้าดานี่ ดกมากเลย
ตำเลยนะแม่พี
โอ้
ตำเลยนะเราไม่ต้อง ต่อไปเราไม่ต้อง
นั่นแหละค่อยอ่ะกังวลค่อยมาเมื่อวานค่อยก็ไปทั้งของบ้านค่อยน่ะไม่ได้ดกเหมือนบ้านเจ้าบ้านค่อยน่ะ
แม่นบ่
เพราะว่าค่อยกินประจำไงก็เลยเอาไปเดี๋ยวเพื่อนไม่มีที่จะตามกันเขาก็ลืมไปว่าโอ้โหไม่ดาดกมากเลยเนี่ย
แต่ก่อนเราจะมาจากกกอกเนาะ
โอ้ ใช่โอ้ยแต่ตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วทุกคน
ไม่จำเป็นแล้วค่ะพร้อม
โอ้เพราะว่าดกมาก
อยากตำเมื่อไหร่ก็เก็บได้ทันทีเลย
นี่แบบลูกเท่านี้อ่ะพอดีตำเลยนะป้าดา
ใช่ใช่ใช่ มัน
ลูกเท่านี้นะพอดีเลย
ลูกเท่านี้เนี่ยมันพอดีตำเรา
มินตกใจอะไร
ว้า
ฮะ อะไร อ๋อ บ้านลุงหว่างหายไปแล้ว มินถึงกับตกใจเลยใช่ไหม เอาใครยกไปลูก
เขายก
เขายกไปเหรอ มินเห็นไหมตอนเขายกอ่ะ เห็นไหมลูก โอ้ บ้านลุงหว่างหายไปแล้ว
เรียบังบด
เฮ้ย ตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจหมดเลยเฮ้ย
ที่สีเหลืองมันมืดเลยอ่ะ
ฮะไหน
มันที่ไม่ได้สีเหลือง
มดสีเหลืองเหมือนกันเหรออะไรใต้ตาน่ะดูดิ ดูดิ อุ้ยมด มันตัวแมงเม่า โอ้
ตามมา
มินน้อยถึงกับตกใจบ้านลุงหว่างหายไปไหนวะซ่าน ดูไหนลูก นี่นะคะทุกคน คนตกใจนะบ้านลุงหว่างหายไปไหน ว้าว ว้าว บ้าน
สวยจังเลย
ฮะ
สวยนะ
อะไรสวย
ทางเดินตรงนี้ได้
หืม
ก็ขึ้นมาทางเดินตรงนี้
อะไรนะสวยอ่ะ
ก็ทางเดิน ที่เราได้ น้องมันเคยเล่นแก๊สบอร์ดที่อยู่ บ้านเดียงกาล่ะ
อ่ะยิ้มแฉ่งหน่อยยิ้มแฉ่งหน่อยยิ้มแฉ่งหน่อย โอ้ย โอ้ยเด็กก็ตกช่วมอ่ะ
ตัวอะไร
ก็ตรงนั้นมันช่วมไง
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ใครว่า อย่าดึงขึ้นกระโปรงอ่ะ เอ้ยเอา เอ้ยเอา เอ้ยเอา
ไม่เด็กก็เจ็บไหม
เดี๋ยวตกลงนั่นแหละนี่มาหมุนตรงนี้นี่หมุนตรงนี้ เอ้ย อ่ะคุณได้ชุดใหม่นะ เอ้า ชุดก็สีเหลืองรองเท้าก็สีเหลืองเหมือนกันเลย ใช่เปล่า ใช่ไหมลูก ไหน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 อ่ะดูอ่ะยิ้มหน่อยเอ้ยสีเหลืองเหมือนกันเลยเอา อะไรเนี่ยพากันล้มละ พอกันล้มละ โอ้ย ไง ฮะ เอายิกกี้ยิกกี้ โอ้ย ยิกกี้ยิกกี้ว่าสั้น อ่ะอันนั้นยิกกี้ยิกกี้ยังไง ไหนยิกกี้ยิกกี้อ่ะ ยิกกี้เหรอนั่นน่ะ ฮะโอ้มาตรงนี้มันไม่ไปไม่ไปตรงนั้นน่ะแอะมานี่แล้ว มิน อ่ะ ใครยิกกี้ยิกกี้อ่ะ แล้วยังไงยิกกี้ยิกกี้อ่ะ ยิกกี้ยิกกี้ โอ้ย โอเคไปเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันเฮ้ยตัวอะไรมิน เนี่ย มันจับอยู่ต้นมะละกอละ นู่นไงต้นมะละกอนู่น เห็นไหมรู้จักไหมต้นมะละกอนี่ไงนี่ไง นี่ตัวอะไร จิ้งจก เห็นไหมน่ะ ในต้นมะละกอน่ะลูกโอ้มินมองไม่เห็นไหม
จับไปจับมันเลย
จับทำไม
ไปจับที
จับทำไม
ก็จับที
จับทำไมลูก
ก็จับ
ไม่เลย จับทำไม จับจะไปทำอะไร โอ้ย
จับก็ไม่รอ
โอ้ย เดี๋ยวก็แล้วมาละ ไปกัน ฮะ
ทางนี้
นู่นไป เอารถเรา โอ้ยเอา อ้อยก็กำลังโตมะละกอกำลังโต ตะไคร้ก็งามมาก ไปแล้วเหรอ โอเค